สวัสดีชาวแก๊ง ROV ทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชนเฟิร์สบัตกันอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปที่2นะ อะไรวะเนี่ยฟอร์เรนผมหล่อมาก นี่กลับมาเล่นในรอบ3 เดือน อะไรพิมพ์อะไรอ่ะ อ้าวแล้วกูมาผิดเลนเฮียยิบหาแล้วฮัลโหล เฮ้ยแล้วผมมาผิดเลนที่ผ่านแล้วกูเสียคลิปฟรีแล้ว1เลนหนึ่งเลนหนึ่งเวฟ เอาละไปหมดแล้วสมอง โอ้ no ให้ตายเถอะ เดี๋ยวขอโทษเพื่อนขอโทษ แล้วมดมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยมันกัดผมนะเฮ้ย อ้าว คิดกระสดก็มาดิน้องมาดิหนุ่ม มาดิ อะไร อะไร ปากเรียบร้อย หัวแตก เฮดช็อต มาถึงก็ first blood นะครับผมผิดเลนแต่ยังได้ first blood อ่ะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เกมนี้ผมก็จะมากับเซตแบบ slow หน่อยนะ ไม่รู้ว่าจะได้ลำหรือเปล่านะครับผม แต่ต้นเกมแล้วก็ฟาร์มไปก่อน เฮ้ยป่าผมแม่งมาช่วยผมตีวะเนี่ย แตกกูว่าลิงแตก มาช่วยแล้ว ปาดอกเข้าหัว เรียบร้อย ลาชาด เป็นไง สุดยอดนะ <laughs> ลิงบอกกูตีแทบตายมึงมา ตบทีเดียวเฮ้ย เฮ้ย มาช่วยแล้วเพื่อน โอ้โหไม่โดน ช็อตนี้ ถึงก็ต้องอุทานว่า โอ้ my god โดนนะ อันนี้มีเช็คโจมตีบ้าบออะไรเพื่อนออกไปมั่วซั่วก็โดนยกกันเลย ลูกรัก GM ซีซัวเข้าได้เหรอ ต้นเกมเขาอย่างแรงอะ damage เราก็อย่างติ๋มอะ อย่าให้ได้ลำแค่นั้นพอ เฮ้ยมันยืนทำไมหลุดหรือเปล่า เฮ้ยมันหลุดเฮ้ยเจ้ามันหลอกมันหลอก มันหลอก ก็แน่ มาดิ มาดิเฮ้ย ว้าวเฮ้ยสวยแล้ว ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ skill cooldown อยู่เพื่อนมาดิ มาดิ เอาดิเอามัน เอามันดิเอามันดิพี่มีดาบปาก
An enemy has been defeated.
โอ้ยตัวนั้นมันตายก่อนว่ะ ไอตัวใหม่มันชื่ออะไรวะผมลืมชื่อว่ะผมไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ยลืมว่ะ ไอฉลามอ่ะเรียกไอฉลามแล้วกันนะครับผมมันตายก่อนเมื่อกี้ผมแปะอันติใส่มันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้กินหรอก ไปแล้ว
Been defeated. Enemy double kill.
ไปแล้วไม่ได้กินแล้วก็จะโห เอามาดิมาดิเอาดินั่นแหละ เมื่อกี้ผมก็สวนได้นะ ทำไมผมไม่สวนมันไปวะ แต่ว่ามันคอมโบชุดเดียวเราอาจจะตายฟรีได้นะ ชัดดาวนะครับผมหลายบาทอยู่นะ ไม่ได้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราอย่าไปให้มัน ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นเฮียวกะนะครับผม หนีผมไม่พ้นไอตัวพิ้วๆอะคอยดูเลย โอ้แล้วเหมาะเลยเกมนี้แม่งมีอีลินด้วย ไม่กล้าห้าวแล้วนะ อาเลนไม่กล้าห้าวแล้วนะครับผมเมื่อกี้ยังห้าวอยู่เลยนะ
Your team has destroyed
เฮ้ยลิงผมเอาเกินว่ะ ไปนู่นแล้ว ไม่น่ารอด
An enemy has been defeated.
หรือเปล่า เฮ้ยสเต็ปลิงจุกว่ะ เฮ้ยมันรอดว่ะ เฮ้ย โอ้เอาเรื่อง ไอ้นี่มันจุกเป็นเว้ยเฮ้ย ปาต่อเข้าหัว ต่อไปก่อนต่อไปก่อนขู่เขาเรียกขู่ ลิงกูไม่สนใจเลยสนใจแต่บัฟไม่เอาออบเจกเลย skin นี้ใครอยากได้ก็รีบซื้อนะครับผมตอนนี้ลดราคาถือว่าคุ้มนะ แถมได้คูปองคืนอีกนะครับผม เหมือนได้ skin ฟรีอะ อะไร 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 อะไรจ๊ะ คิดว่าเป็นอันเลนคนเดียวเหรอฟอร์เรนก็มีร่างอันเลนอยู่ในตัวนะครับผมนี่ทาวิ่งอันเลน ใช่เลย เอาป้อมล่างก่อนป้อมล่างเหลือจึงนึง ทีเดียวก็แตกกันนี่หว่า
Your team has destroyed a tower.
ป่ามันหายว่ะ อยู่ใกล้ๆผมแน่เลยเพราะผมเลือดน้อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ใช่มันอยู่บน
Resisting alienation. Fight until the end of sanity.
อันเลน แม่มันน่าจริงอะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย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 โอ้
Tower has been destroyed.
โหวิ่งเร็ว มันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็ว มันวิ่งเร็ว ซุ่มโป่งเฮ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ยยังไง ไม่รอด
Defeated. An ally has been defeated.
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ผมอุตส่าห์มาดักตรงนี้ เขาเสือกพุ่งไปหาลิงนะเขาไม่ปิดนะ ผมก็เลยอดเนียนเลย เรียบร้อยแตกไปหนึ่ง
Your team has destroyed a tower.
ยังไงดี เฮ้ยเรา กีดินเวลไป ไม่มีการเวทนะตัวนี้นี่ แรงอยู่นะ เราไม่ได้เอาพลังแฝงโล่มาด้วยไง ถ้าเอาพลังแฝงโล่มาน่าจะไหวอยู่นะ
Has destroyed a tower.
อันนี้ก็แตกได้นะ ขอแค่เข้าทุกดอกอ่ะ เพราะว่ามันเราได้จอเกาะไง
An enemy has been defeated. An ally
เฮ้ยเพื่อนใส่กันแล้ว
defeated.
แล้วผมมั่วเลยจังหวะเนี้ย headshot ไปหนึ่งตัว ไปอีกหนึ่งตัว ไปไหนครับ ว้าว เฮ้ยโดนยก โอ้โห โคตรสวย โอ้ กะจะโชว์หน่อยเมื่อกี้มันพุ่งหลบไม่ทันนะ
Super creep ออกไปแล้ว
เฮ้ยถ้ามันพุ่งแบบไปหาไอ้ฉลามนี่น่าจะหลบ skill ของคิกซี่ได้อยู่นะครับ เสียดายแล้วกูโดน shutdown ด้วยไง โอ้โหลิง เรียบร้อยเด
เราชนะได้นะ
หายคู่ ลิงเริ่มมีของแล้วและเงินนำแบบนี้ เกมนำอะไรก็ดีนะครับผม
Is not what
แต่ถ้าเกมตามเราก็จะเป็นอีกแบบนึงนะ
choices in your heart.
เพราะฉะนั้น จบได้เราก็ต้องรีบจบแล้วครับผม
โจมตี Dark Slayer
จบตีดัสเลเยอร์ตีเลยเพื่อนพี่มาแล้วเฮ้า skin นี้มันหล่อเท่ smart dog จริงเลยว่ะ เสียอย่างเดียวอยากให้เป็นโทนสีฟ้าสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรเงี้ย จะได้แบบ มองดอกง่ายๆนะอะไรไฟใหญ่ๆอ่ะ ไปแล้วจ้า พี่มาแล้วน้องวู้ฮู้ วู้ฮู้ว้าวว้าวว้าว วู้ฮู้โอ้โหพี่ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยว่ะไอ้หนุ่ม โอ้โหเฮ้ยแล้ว เป็นไปได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย
Your team has destroyed a
เป็นเพราะว่าผมใส่ skin นี้แน่เลยวะ ชัวร์เลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ยังไงจังหวะนี้
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
เฮ้ยมันออกไงวะมันไม่เอาแล้วอะ เฮเลนมันหลุดไงวะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
วู้ฮู้วู้ฮู้มาแล้วจ้าโอ้โหโอ้โห กดดาบไปก่อน ulti ซ้ำไปอีกที กำลังจะต่อ combo เลยจบแล้ว เฮ้ยแต่ช็อตเมื่อกี้นี้สุดยอดเลยว่ะ ผมยังงงเลยผมทำได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ นี่ขนาดไม่ได้เล่น3 เดือนนะถ้าเล่นทุกวันจะขนาดไหนอะ ถ้าเล่นทุกวันผมว่าแม่งเล่นไม่ออกจริง <laughs> ถ้าเป็นตามความเป็นจริงถ้าเราเล่นทุกวันเนี่ยมันจะเล่นไม่ออกนะครับผมแต่ว่า ถ้าเรานานๆมาเล่นทีเนี่ยจะเล่นได้นะ ถือว่า ช็อตนี้ ได้โชว์นะครับผม เกมนี้ได้โชว์ รอดได้ไงวะ MVP แน่นอนเลยจังหวะนี้ ว้าวอาจารย์จูว้าวว้าว จงกาย เป็นปุ๋ยไปคุยกับรากมะม่วงซะ หล่อเท่ซานิส นี่ผมเล่นซานิสอยู่ใช่ไหมเนี่ย รูป ไอเขาเรียกอะไร รูปโปฮีโร่นี่แม่งถ้าไม่มองดีๆไม่รู้นะว่าเป็นฟอร์เรนนะถ้าไม่มีชื่อ คือมันลืมรูปลักษณ์ฟอร์เรนไปเลยอ่ะ จากมีหนวดอ่ะกลายเป็นหนุ่ม กลายเป็นไอ้หนุ่มเฉย และนี่ก็คือเซต item นะครับผมที่ผมออกนะครับผมในเกมนี้ ถือว่า ทีมข้างๆก็เดินไม่ออกนะเรามีไกอาร์แล้วก็วิ่งเร็วนะครับผม แล้วก็ได้ cooldown จากรองเท้า cooldown นะ อย่างใดก็ตามนะครับผมเงินนำอะไรมันก็เล่นง่ายนะเอาจริง ถ้าลองเงินตามแล้วก็มันจะเป็นอีกแบบนะครับผม เอาเป็นว่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจครับผมทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับผมสำหรับวาจาใดไม่สุภาพผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม จุ๊กกู